ไปเบิดเลยล่ะ เว้าแล้วก็อยากเฮ็ดเรือนสองชั้นดอก บ่อยากเฮ็ดชั้นเดียวดอก ย้านอันนั่นเนาะ ย้านน้ำมา เราต้องอยู่ชั้นที่สอง สวัสดีค่ะ แม่บังมาแล้ว มาแล้วแม่บัง ขึ้นเอาชั่วโมงแม่บังเอ้ย ฝนตกคักตกแน่เมืองไทย ตกคัก ขอบคุณพลังบวกเด้อแม่บัง แม่บัง สวัสดีค่ะ คุณมินตา ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณมินตา สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณมินตา มินตา อันช่วงนี้ก็สิบ่นั่น บ่มีแดด โอ้ย บ่มีแดดแล้วเนาะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น เน็ตก็บ่เสถียร หมุนติ้วๆ เลย โทรศัพท์สามเครื่องหมุน เน็ตบ่เสถียร เน็ตเน่า เออ เน็ตเน่า เน็ตเน่า <laughs> อันนี้เน็ตบ่เน่าดอกนี่ <laughs> ซับจาง <laughs> อันบ้านนี้บ่ได้ขึ้นเลย ขอบซับจาง <laughs> เน็ตบ่เน่า ซับจาง เป็นโรคซับจาง <laughs> เน็ตบ่เน่าดอก โอนเงินไปหมู่ก็เติมมา บัดใดก็โทรศัพท์ก็กินเบิด เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย โอนไปใหม่ก็ย้านกินอีก ก็เลยบ่โอนไปแล้ว เบิดเงินสิโอนแล้วบัดนี้ เลยบ่ต้องใส่แล้วบัดนี้ รอจนสิได้มีเงินนั่น มายามใดจั่งค่อยสิไปเติมเน็ต ขอบคุณเด้อ 4 ล้านดวงใจ จั่งค่อยสิไปเติมเน็ต อ้าว อยู่บ่ยาก็หมุนติ้วๆ แล้วบัดนี้ อยู่บ่ยาก็หมุนติ้วๆ แล้ว สิไปเติมเน็ตมาไว้ มาไว้ถ้าขึ้นไลฟ์ บ่ซั้นบ่ต่อเนื่องแล้ว กิโลหักเบิด หักกิโลเบิด บางมื้อนั้นก็โอนเงินไปเขา 300 เขาเติมมาให้ โอ้ย ขึ้นอยู่ 3 มื้อเบิดซ้ำมันว่า แต่ว่าเป็นแนวใด ขึ้นอยู่ 3 มื้อเน็ตเบิด เน็ตเบิดเลยบ่ได้เฮ็ดเน็ตต่ออีก เลยมิดจันลั่นเลยพี่น้องเห็นบ่ มิดจันไลเลยเครื่อง มีสามเครื่อง แต่ว่าเน็ตบ่มี <laughs> บ่ทันได้เติมเน็ตอยู่ อันซุมนี้ใครอยู่เติมไว้แล้วนะ สวัสดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ทางพี้ก็ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดมา ดึกแล้ว ยายบ่นอนเลย ขึ้นอีกจักหน่อยก็นอนแล้วล่ะ <laughs> อันทักทายพี่น้องแล้วก็สินอนดอก ก็สินอน ก็สิหันไปทางพี้ล่ะ หันไปทางพี้ก็สินอน อันผู้ใดมาก็ทักทายกันตามอัธยาศัย ก็สินอนตั๊วบัดนี้ ตี 1 แล้ว สิหลับสินอนก่อน มื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้นาย นี่ก็ตั้งหม้อปลาทูต้มเค็มไว้อยู่นะ หวัดดีค่ะ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 9 ล้านดวงใจ เขาเจ้าอันช่องคุณนั่นนั่นมา เป็น 300,000 400,000 แหม โอ้ย เพิ่นขึ้นไลฟ์สด คนมาเบิ่งเพิ่นเต้นแหม หวัดดีค่ะ 10 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเต้นแหมพี่น้อง มาเบิ่งคนงามเต้น โอ้ย ขึ้นมาว่าซั่น เป็นแสนๆ 300,000 400,000 หวัดดีค่ะ 10 ล้านดวงใจ ของเจ้าของมา 10 ล้านดวงใจก็ดีแล้ว เพิ่นมาให้เป็นกำลังแรงใจก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง FC ทุกคน 10 ล้านดวงใจ อัน คันเพิ่นมาดันให้ก็สิผ่านไวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเหลืออยู่ 1,000 กว่าหนึ่ง ว่าสิผ่านก็เลยบ่ผ่านจักเทื่อ เหลืออยู่ 1,000 กว่าหนึ่งตอน ขอบคุณหลายๆ เด้อ 2 ล้านดวงใจ อันนี้ก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อันช่องทางพี้ เพราะว่าช่องนี้เปิดสร้างรายได้แล้วล่ะ ยังแต่ช่องนี้